สวัสดีค่ะ ชื่อปุณพัฒน์เมธีพัฒนสมบัตินะคะ อาชีพก็คือจำหน่ายอาหารเสริม ก็ค้าขายทั่วไปนะคะ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับ E-commerce เท่าไหร่ ทีนี้วันนี้ที่ได้มาเรียนเนี่ยได้รับประโยชน์จากหลักสูตร Taobao วันนี้มาเรียน Taobao นะคะ ก็ได้ในเรื่องของ การเห็นว่า ความน่าสนใจของสินค้าที่เราจะสั่งซื้อเข้ามาจำหน่าย ในเมืองไทยอะเนาะว่ามัน สามารถ มีสินค้าอะไรบ้าง แล้วก็ซื้อ ได้ง่ายไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ ก็รู้วิธีการ ในระบบในการสั่งซื้อ แต่ว่าก็เดี๋ยวคงต้องศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมกว่านี้เนาะ แล้วก็มองเห็นโอกาสในหลักสูตรนี้ ก็คือ เห็นช่องทางในการที่เราอยากจะทำธุรกิจบน E-commerce อะ บน online marketing เนี่ยว่าการที่เราจะทำธุรกิจเนี่ยเราก็ต้องศึกษาเรื่องของสินค้าก่อนที่เราสนใจ แล้วก็ Taobao ก็เป็นเว็บ หนึ่งเครื่องมือหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถนำสินค้าเข้ามาจำหน่ายได้ ทุกท่านที่สนใจในการทำธุรกิจตรงนี้ให้เข้ามาลองศึกษาดู แล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์ในการที่จะ เป็นประโยชน์กับธุรกิจของท่านได้